สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรมแผ่เมตตานะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการที่จะทำให้การคัดลอกนั้นง่ายขึ้นนะครับ การคัดลอกที่จะนำมาเสนอวันนี้ก็คือว่าการคัดลอกแบบเป็นกลุ่ม แล้วก็นำไปวาง ไว้ ให้เป็น กลุ่มเหมือนกันนะครับ แล้วก็ การเคลื่อนย้ายก็จะสะดวกขึ้นนะครับ จริงๆแล้ว หลักการคัดลอกเป็นกลุ่มเนี่ย คนไม่เข้าใจก็อาจจะใช้ปุ่มชิปปุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ คัดลอกแบบนี้ก็ได้นะ แล้วคัดลอกอย่างเงี้ยนะเยอะๆนะ copy แล้วก็ paste อะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่าผมก็ เห็นว่าวิธีการนี้ก็ อาจจะสะดวกมากขึ้นนะครับ ก็ลองมาแนะนำดูนะครับ ผมจะแนะนำเพลงนี้นะคือว่าเพลง มกุฏพันธนเจดีย์นะ เพลงนี้เป็นเพลงที่ มีท่อนซ้ำอยู่ นี่นะฮะ ท่อนซ้ำก็คือว่าบุญฉันมีที่มาพบพาน องค์ท่านก้าวพ้นข้ามผ่านไปถึง ในพระพุทธานั่นนะ ท่อนนี้ขอหลังจากโซโล่เสร็จแล้ว ก็จะมาร้องซ้ำอีก2ท่อนนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่จำเป็นจะต้อง ปาดเนื้อใหม่ ผมก็ปาดเนื้อเสร็จไปแล้วรอบหนึ่ง ผมก็เอาเนื้อที่ปาดเนี่ยมาวางไว้ที่ ตรง การร้อง เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูนะครับ เราหาเนื้อนี่กัน บุญฉันมีที่มาพบผ่านตรงนี้ใช่ไหม นี่ฮะ เราก็หาเนื้อที่เราจะต้อง Copy ทั้งหมด กดปุ่มชิป ค้างไว้นะฮะ อันนี้ถ้ากดอย่างนี้มันจะได้แค่ด้านบนใช่ไหม อันนี้คือแท็กด้านบน เราต้องการแท็กด้านล่างด้วย เอาแท็กสองชั้น แค่นี้เราได้ กดปุ่มชี้ค้างไว้แล้วมันได้แค่ ถึงตรงนี้ แต่ด้านนี้หายนะเราก็ control เพิ่มอีก2อัน นะครับ ทีนี้ก็คัดลอกใช่ไหมครับ Copy อย่างเงี้ย หรือว่าใช้ Ctrl C ก็ได้ แล้วก็มาวางไว้ตำแหน่งนี้ Paste นะฮะ นี่นะ Paste นี้ ปุ่มนี้เราจะตั้งค่าให้เป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ เพื่อจะให้เรานั้น เมื่อกี้เราก็วางไปแล้วเนาะ เอาใหม่ก็ได้ เราก็ตั้งค่าเป็นกรุ๊ปซะ group create new group นะครับ เพื่อจะได้เลือกได้ง่ายขึ้นนะเวลาเลือกอย่างนี้นะสังเกตว่ามันจะเป็นสีนี่ขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปเลือกทั้งหมดละทีนี้มันก็มาเอง ปึ๊บ เราก็บอกว่า select all มันก็จะเลือกทั้งหมดละทีนี้ไม่ต้องไปกดอะไรละ อ่ะทีนี้มันยังง่ายยังไงเรามาดูนะฮะทีนี้เพลงจบถึงท่อนนี้นะ
ไม่หวั่นไหว ในพระพุทธา
โซโล่ทีนี้ก็โซโล่ใช่ไหมฮะ โซโล่ไปฮะ โซโล่ไปเรื่อยๆ
บุญ ฉันมี
บุญฉันมีนะฮะ บุญฉันมี เมื่อกี้บุญฉันมีอยู่แถวนี้นะ โอเคเราก็เลื่อนมาใกล้ๆก่อนก็แล้วกัน ครับแล้วก็กรุ๊ป คลิกขวาแล้วก็กรุ๊ปแล้วก็ select all แล้วก็เลื่อนมาเอาเมาส์ลากมาเฉยๆนี่แหละนะ อยู่แถวไหนก็ไม่รู้เนาะเราไม่รู้ว่าตำแหน่งตรงไหนอ้าวเราลองเปิดให้ฟังทีนึง
บุญ ฉันมี
บุญฉันมีฮะ อันนี้อยู่คำว่าบุญฉันมี เสียงดนตรีเสียงเขาร้องอ่ะบุญฉันมีนะครับ ทีนี้เราอยากให้เลื่อนไปคำว่าตรงกับบุญฉันมีเหมือนกันนะครับ เราก็กรุ๊ปแล้วก็ select all แล้วก็เลื่อนไปซะ บุญฉันมีฉันมีอยู่ดูหน้าพรีวิวนะหน้ามองภาพบุญฉันมี บุญฉันมีตรงนี้เห็นไหมฮะตรงกันแล้วนะฮะ เลื่อนไปตรงกันทีนี้เราลองเปิดสิ
บุญ ฉันมีที่มาพบพานองค์ท่านก้าวพ้นข้ามผ่าน สู่แดนสุขีชีโว จากดีจากแล้วองค์พระพุทโธ ไม่ต้องร้องไห้โฮขอพุทโธไว้เพียงในใจ มกุฏพันธนะเจด
แค่นี้เองฮะ ก็ เราก็ไม่ต้องไป
ี ชาปนกิจพุทธสร
ปะเนื้อใหม่นะฮะ ก็ แค่เราก็
ี สถิตที่รัตนตรัย
copy มาวาง โดยใช้วิธีการเลือกเป็นกลุ่ม
มนุษย์
เป็นกลุ่มเซตค่าเป็นกลุ่มแบบนี้มันก็จะง่ายในการเลือก แต่ถ้าใครไม่เข้าใจวิธีการเลือกเป็นกลุ่ม แล้วก็ กด เลือกทีละอันทีละอันแล้วก็ กดชิปเลือกทีละอันทีละอันแล้วก็หรือว่ากด Ctrl เพิ่ม แล้วก็เลื่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็แนะนำเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ